อ่ะก็ออกไปเรียบร้อยครับนี่ มาดูสภาพผมนะเป็นคนขับออกเนี่ย นะ ออกเรียบร้อยครับ เสียงอะไร เพลาขาด ฮะ เพลาขาด แม่ก็โยกอะไรจนออก ความแรงของ พี โอ เก้า ครับ ฮะ แม่ออกจนเพลากลางขาดครับ ดู ดีนะมันออกอ่ะดูครับ ความแรงของ พี โอ เก้า ดู ว่าอะไรขาด ไอ สวยแล้วครับงานนี้โอ้โหนี่เป็นไงครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มันไปฟาดอะไรแตกเลยล่ะ โอ้โหตายเลยครับ ความแรงของมัน แม่น้ำแตกเลยครับนู่น ถังแตกเลยอ่ะมันฟัดความแรงของ พี โอ เก้า ครับ เผาขาดเลย เนี่ย ไม่ได้ขายเป็นคันแล้วทีนี้ <laughs> โอ้ เนี่ย แบบว่ามันกระชากกระชากขึ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยว เบรกมือติดป่ะพี่ เบรกมือป่ะดึงเข้า เบรกมือเอาเข้าเด้เบรกมือน่ะ ฮะ ลมเบิดเอาเข้าไปบ่ได้ป่ะ นี่เดี๋ยวมันเอาเข้านี่รถแล้วเนี่ยเอาไป คอยเด้อคอยเด้อ ลูกยางมันขาด ลมมันลมมันเบิดนะ ลมมันรั่วแล้วครับแตก หืม ลมมันรั่วเบรกแห้งมันจะถ้าลมมันหมดมันจะล็อกนะนี่ เราว่า กระชากนะครับ กระชาก ความแรงของ ฝั่งนี้ไม่เห็นเลย นี่ฮะ ลูกยางเพลากลางครับ ขาดไปโดน ถังน้ำถังไอ้ลมนะครับ งานเข้าเลยครับ เราจะมาดูเป็นคันทีนี้ ดับเลยพี่ เดี๋ยวต้องไปหมุดไปเบิ่งว่ามันตัวไหนมันหักอ่ะ คือถังลมแตกอ่ะผมว่ามันฟัดแล้วไปโดนหัวจุกนะฮะจุกจุก จุกตัวปล่อยน้ำน่ะแตกเลย โอ้โห ดีนะ ผมแบบผมเคย ครั้งหนึ่งอยู่นะฮะ ตั้งแต่นานแล้วแหละอยู่ตั้งแต่ร้านใน แบบนี้แหละมันติดเบรกมือนี่แหละนะฮะ ติดเบรกมือแล้วกระชากทีนี้ กระชากเพลาเนี่ยบิดเลยครับบิดขาดเลยโอ้โหความแรงของเครื่องยนต์ ทำให้เพลากลางขาดเลย โอ้โหข้างนี้ก็เข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวมุดดูครับ <laughs> ว่า มันจะเป็นยังไงโอ้โหจระบงจระบีคือรถเจ้าของเขารักษาดีมากนะคันนี้ จระบงจระบีอัดตลอดแหละ โอ้โหน็อตแตกครับนะ น็อต นู่นไปโดนแป๊บอีก แบบว่ามันกระชากแหละกระชากแล้วมัน ลูกยางมันขาดนะครับนี่เห็นไหม โอ้โหเกียร์ครับ เป็นเครื่องหลังคานนะตัวนี้เพลามันใกล้ๆกันนะ มันก็เลยทำให้มันแรงเยอะนะครับ เออเออ โอ้โห เออโอ้ ไป เออถามเขาก่อนถามพี่ชัยว่าเขามาดูเครื่องหรือมาดูรถถ้ามาดูรถนี่ก็ งานเข้า ไม่ได้ตังค์เลยแหละ ขับไม่ได้เลยแหละ รถขับมานะดีๆแต่ มันติดนะครับเนี่ยดูมันจอด ซื้อมาก็ก่อนหน้าฝนนะครับ ก็หลายเดือนนะ ก่อนหน้าฝนอีกก่อนดำนาเองนะฮะ อันนี้จอดนานมากเลยนี่ร่องรอย นี่ ล้อหน้านี่จมนิดนึงแต่ข้างหลังนะครับ มาดู เนี่ยข้างนี้ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ข้างนี้ หนักเลย ควันดำโอ้ สวยเลยครับดู เอาเดี๋ยวมาติดตาม นะฮะ ว่าจะได้ขายไหม นี่เผา เอา น้ำออกมาตั้งเยอะ นะไม่รู้ว่ามันเต็มไม่เต็มเลยเอามาเยอะเลยมันเต็มเลย เอาเดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าจะจบไม่จบนะครับสำหรับ สิทธิศักดิ์ทัวร์ มังกรทองรถมาจากบึงกาฬ ศรีวิไลนะฮะ ไปครับผม ลาไปก่อนครับ